ครับ มาต่อหม่องม้วนห้อยกะคุเนาะครับ นี่เฮากะคุนี้นะครับ เบิ่งดู ก็ถือว่ากะไคอยู่เด้ บ่หลายกะไคแด่นะครับ อันนี้มีดหนึ่งนี่ครับ น้อยๆ ห่างๆ นี่เด้ซั่น อันนี้เด้ซั่น น้อยๆ ห่างๆ นี่เด้ซั่น ไคอยู่ซั่น เกือบเต็มอยู่ ยังน้อยอยู่ ต่อมา ต้นกะคุเฮาครับ โอ้ ออกน้ำยางนี่ข้นขนาด ออกมาส่ำใดมีส่ำนั้นครับ น้ำเลี้ยงบ่ค่อยมีดอก อันนั้นมีดหนึ่งครับ นี่เด้ ใกล้กันอีก เอา อันนี้บ่แม่นลืมกรีดบ่ โอ้ ทางพี้ ทางนี้ นี่เด้ซั่น กกน้อยๆ ครับนี่ มันกกบ่ใหญ่นี่ ตามยถากรรมมันนี่แหละครับ แต่ว่าหั่นถามว่าพี่น้องสังเกตบ่ ที่ผมพาเบิ่งมานี่ เพราะว่าต้นน้อยต้นใหญ่ก็มีน้ำยางให้ได้หยอดอยู่คู่ต้นนี่แหม มีดหนึ่งครับนี่ มีดหนึ่ง พุ่นมีดหนึ่งครับ คือว่าต้นใดก็ตามแต่มีน้ำยางออกมาพอได้หยอดอยู่คู่ต้นอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันสิบ่ออกหลาย แต่ว่ามันก็พอได้หยอดได้คนอยู่หั่นนะ เพราะว่าหั่นนะพี่น้อง แม่นบ่พี่น้องสังเกตบ่ พอได้คนได้หยอดอยู่นี่ ลมเด้เมื่อคืนนี่ เอา มีดสอง มีดสองนะครับ มีดสองนะครับ หลายอยู่ครับ หลายอยู่ เด้นี่ ม้วนกะคุนะครับ มีดสอง ม้วนกะคุนะครับ โอ้ มีดสอง เกือบเต็มครับ โอ้ อันนี้เขาหยอดไปเรียบร้อยแล้ว เคิ่งคุให้อยู่ครับ เคิ่งคุให้อยู่ ใกล้ๆ กันนี่เด้ เออ เอา พอได้อยู่ตัวเนาะ พอได้อยู่ หยอดแล้วครับ หยอดแล้ว เคิ่งคุ หยอดแล้ว เคิ่งคุ เบิ่งกันมันนะครับ เคิ่งคุ เคิ่งคุ ไคแน่ ไคแน่ ผู้ลางคนก็คือจ่มแท้หั่นนะ ยางบ่ออก ยางบ่ออก จ่มมาได้ 3 ปีแล้วก็มีผู้ลางคนครับ สองมีดครับ อันนี้บ่ทันหยอดเนาะ มาหลอยเบิ่งมีดสองเขา โอ้ เลยเคิ่งขึ้นมาอีกครับ สุดยอด สุดยอด โอ้ เพิ่นหยอดไปแถวนั้น แถวนี้บ่ทันหยอด มีดสองนี่เป็นได เต็มคุ อันนี้เด้ อันนี้ก็เต็มคุคือกันแหละครับ บ่จกออกเนาะ อันนี้เขาจกออกครับ มันก็เลยได้เคิ่งคุ อันนี้เด้ เต็มถ้วย ครับ คันบ่จกออกก็ล้นแล้วครับนี่ อันนี้เด้ เคิ่งคุนะครับ คันบ่จกออกก็ล้นแล้วนี่ครับนี่ เต็มคุคือเก่าครับนี่ 2 มีดครับ 2 มีดนะครับ นี่เด้ เคิ่งคุ ไคอยู่ นี่เด้ เกือบเคิ่งคุ อันนี้เด้ ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่เนาะ ได้หลายอยู่ครับ นี่เด้ สิลอยมากรีดจักมื้ออยู่ หามื้ออยู่ เต็มคุครับ 2 มีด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  นั่นแหละครับ สภาพต้นมันก็ได้ น้อยๆ นี่เด้ซั่น น้อยๆ มันก็ตามสภาพมันแหละครับ บ่ได้ออกมาสู่ต้นดอก ไคแน่ ไคแน่ ไม่ จักสิว่าไหนเด้อเนาะ ไคแน่ก็ว่าไคแน่ตั๊ว นั่น 2 มีด ก็แบบทำนี่ล่ะ บ่ได้ออกหลายคือยาเร่งเขาเจ้าดอก สู้เขาเจ้าบ่ได้ดอก ยอมแล้ว 2 มีด 2 มีด ครับ นั่น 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 มา พี่ มา 2 มีด นั่นครับ 2 มีด นี่ครับ นี่ ถ้วยใหญ่เด้อ ถ้วย 2 โลครับ ถ้วย 2 ลิตร นี่เด้ ไคแน่ ไคแน่ อันนี้บ่ทันหยอด นี่แหละครับ 2 มีด ค่อยๆ ช้าๆ เนาะ กล้องก็ได้ช้าๆ เด้อกล้องเด้อ นี่แหละครับ 2 มีด บ่ได้ออกหลายคือยาเร่งดอก โอ้ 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 ขวมซะเนาะ อันนี้ขวมซะเนาะ โอ้ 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 ขวม ขวม อย่าขวมได้ ห้ามขวม เดี๋ยวผมเอาที่ขึ้นแง่ไว้ให้เขาก่อน มันสิขวม นะ 2 มีดครับ เอ้า อันนี้บ่คือยังหงายอยู่ท่านี่บาดนี้ บ่คือจะขาชี้ฟ้าเจอเด้ออยู่บาดนี้ เอ้า 2 มีดครับ ครับ ก็ส่ำนี่แหละ ยาง 2 มีด ยางห่างๆ ก็จักสิเอาหยังก็หลายแท้เนาะ ยางห่างๆ นึงก็ได้ เอาหยังก็หลายก็ดีแท้ พวกเขาเจ้าว่า โอ้ย ยางพอถิ่มแล้ว <laughs> ยางพอถิ่มแล้ว จะไปเอาหยังก็หลายแท้ เขาเจ้าว่า เนาะ เอา ส่ำนี้แหละครับ เนี่ยสภาพต้นยางโดยรวม โอเค หลายนาทีแล้วครับ เดี๋ยวผู้เบิ่งเขาเจ้าสิเบื่อ